นี่คือ TV TCL รุ่น LINE TV ดู LINE TV ฟรี 1 ปี แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ สวัสดีครับผมปอนนะครับผมอยู่กับผมนะครับกับช่อง IPOND TV นะครับผมวันนี้มาคนเดียวไม่ได้มาทำ reaction แต่อย่างใดนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าทีวีเครื่องนี้นะครับผมที่ทางผู้ใหญ่ใจดี TCL ของเราเนี่ยนะครับถ้าจะทำการจัดส่งทีวีเครื่องนี้ให้เรามาทดลองใช้งานนะครับผมเราก็มีการใช้งานกันไปแล้วก็ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า มันสุดยอดจริงๆแต่วันนี้เราจะมาแนะนำเจ้าทีวีรุ่นนี้เป็นเบื้องต้นก่อนว่าข้อดีของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำไมทุกคนถึงต้องซื้อมาใช้นะครับผมจะบอกให้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับผมที่ผมชื่นชอบจริงๆก็เพราะว่าเจ้าทีวีรุ่นนี้นะครับบอกอยู่แล้วว่าเป็นรุ่น LINE TV นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมสำหรับรีโมทของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวที่เป็นปุ่ม LINE TV ตัวนี้นั่นเองนะครับผมคุณสามารถครับผมกดแค่เพียงปุ่มนี้โป๊ะมันก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชันของ LINE TV ได้เลยนะครับผมแล้วคุณก็สามารถไปเลือกรับชมซีรีส์หรือความบันเทิงต่างๆจากแพลตฟอร์มของ LINE TV ได้อย่างคับคั่งนั่นเองนะครับผมส่วนอย่างที่2ที่ผมชื่นชอบนะครับผมคุณสามารถดูซีรีส์ต่างๆบน LINE TV นี่นะครับผมได้ฟรีนะครับแบบไม่มีโฆษณาให้กวนใจเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมเป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มๆนั่นเองนะครับผมเอาละครับนี่ก็จะเป็นการนะครับผมล็อกอินนะครับผมโดยใช้ตัวที่เป็น LINE Account ของเรานะครับในการรับสิทธิ์ดู LINE TV ฟรี 1 ปีแบบไม่มีโฆษณาคั่นกับ TV TCL เครื่องนี้นะครับผมขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับผมเข้ามาที่แอปพลิเคชัน LINE TV ในตัวทีวีของเรานะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้หลังจากนั้นดูที่ตัวซ้ายมือนะครับให้เราเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า setting นะครับแล้วก็มาดูในหมวดนี้ครับจะมีคำว่า login อยู่นะครับให้เรากด login ไป และหลังจากนั้นนะครับก็จะมีเป็นตัว QR code ด้านขวามือมานะครับให้เราใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับสแกนไปที่ตัวนี้นี่เข้ามาแล้วนะครับเราก็กดเข้าสู่ระบบไปเลย หลังจากนั้นก็จะมีตัวเลขนะครับเป็นเลข4ตัวให้เรายืนยันในการเข้าไปล็อกอินอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเลข5228นะครับเราก็ใส่ไปครับ5228นี่นะครับแล้วกดยืนยัน แค่นี้นะครับผมตัว ID ของเราก็จะถูกล็อกอินเข้าไปในแอปพลิเคชันตัว LINE TV บน TV TCL เครื่องนี้แล้วนะครับทีนี้พอเราล็อกอินเสร็จแล้วตัวด้านล่างสุดเนี่ยนะครับมันก็จะมีบอกว่า add free benefit ตัวนี้ก็จะขึ้นว่า active ตัวนี้และด้านขวามือก็จะมีเป็นบอกว่าตัวสิทธิ์ของคุณจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนอันนี้ผมก็มีการล็อกอินไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะบอกว่าสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ถึงปลายปีเลยนั่นเองนะครับผมแค่นี้นะครับผมคุณก็สามารถดู LINE TV ฟรี 1 ปีแบบไม่มีโฆษณาคั่นกับ TV TCL ได้แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับผมเจ้าตัว TV TCL รุ่น LINE TV ตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังได้ทำการเพิ่มฟังก์ชันพิเศษนะครับผมซึ่งต่างจาก Android TV ทั่วไปนะครับผมนั่นก็คือตัว Hand Free Voice Control นะครับหรือว่าระบบสั่งงานด้วยเสียงนั่นเองนะครับผมให้คุณเนี่ยนะครับผมมาสั่งงานของมันด้วยเสียงของคุณเองในการเข้าถึงแอปพลิเคชัน LINE TV นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆบนทีวีเครื่องนี้ได้โดยง่ายนะครับผมโดยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ให้เสียเวลาโอเค Google ฉันต้องการดู YouTube
รับทราบ จะเปิดวิดีโอแนะนำในยูทูบ
คำเตือน วิดีโอ Reaction EP นี้อาจมีถ้อยคำหยาบคาย หรือกิริยาไม่สุภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมเจ้าทีวีเครื่องนี้เนี่ยนะครับผมความสามารถพิเศษของมันก็คือเป็น TV 4K นั่นเอง คุณสามารถครับผมรับชมซีรีส์ต่างๆนะครับผมที่รองรับตัวของ 4K ได้อย่างจุใจได้อย่างเต็มตา ซึ่งต้องบอกว่าจากการใช้งานจริงของผมมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าภาพมันคมชัดเหลือเกินนะครับผมมันดูอะไรก็สวยดูอะไรก็ฟินดูอะไรก็สนุกไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมของเจ้าทีวีเครื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าดีไซน์ของมันเนี่ยคือสวยหรูมากๆ เพราะว่าด้วยหน้าจอของมันคือที่มีขอบบางมากๆ เพิ่มความไฮโซโก้หรูในการนั่งดูแล้วก็รับชมด้วยนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญคือเป็นวัสดุเนี่ยก็คือจะเป็น metallic ของทั้งเครื่องเลย ก็เรื่องของความแข็งแรงนี่คือไว้ใจได้เลยยังไงก็แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมเจ้า TV TCL เครื่องนี้นะครับผมก็ยังมีประกันให้คุณถึง 3 ปีเต็มๆเลย ต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับผมเห็นแบบนี้สวยๆหรูๆแบบนี้ทุกคนน่าจะคิดว่าแพงแต่จริงๆไม่แพงครับ ราคาแค่หมื่นต้นๆเท่านั้น โอ้โห จะหาอะไรดีได้เท่านี้อีกครับผมดู LINE TV ฟรี 1 ปีแบบไม่มีโฆษณาคั่นแล้ว ดูทีวีแบบ 4K อีกแถมดีไซน์ก็สวยหรูแบบนี้ ต้องหาซื้อมาใช้กันแล้วผมราคาแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง เอาละครับผมหลังจากที่เรารู้ข้อดีของเจ้าทีวีเครื่องนี้ไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับผมกับน้องอีกคนนึงซึ่งอยู่ในช่องเดียวกันก็คือน้องโอนะครับผมเดี๋ยวจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ใช้งานเจ้าทีวีเครื่องนี้มาตลอดระยะเวลาเกือบๆ1เดือนว่ารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวขอเชิญน้องโอหน่อยครับ โอ้โอมาแล้วนะครับผม
<laughs> มาเหมือนแบบวาร์ป
มาเหมือนวาร์ปมาเลยเดี๋ยวให้โอพูดถึงความรู้สึกหน่อยว่า
อืม
หลังจากที่ได้ทดลองดูเจ้าทีวีเครื่องนี้มาตลอดเกือบๆ1ปีเอ้ย1เดือนสิไม่ใช่1 ปี1เดือนโหทำไมรู้สึก1ปีมันนานเกินไป
อืม อ่า <laughs> หนึ่งปี <laughs> นานมากอ่ะ
เราซึ่งก็เราก็ปกติเราทำ reaction เราก็ดูทีวีเครื่องนี้บ่อยนะ
อืม ใช่
รวมถึงเวลาที่ไม่ทำ reaction เหมือนกัน ก็นั่งดูกันเองก็ต้อง
อ่า ใช่
คือต้องบอกว่าก่อนอันนี้เราเคยใช้โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์เพราะเราอ่ะชอบดูจอใหญ่ๆใช่ไหมเออแต่ว่าคือความโปรเจคเตอร์มันจะเก็บรายละเอียดได้ไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ส่อง ใหญ่ๆ ใช่เพราะว่ามันได้แค่ใหญ่ไงแต่มันจะไม่คมชัด
เออใช่แต่พอแต่เราได้เครื่องเนี้ยมาคือเราก็เปิดเครื่องได้ดูตลอด
และเราก็ทิ้งโปรเจคเตอร์ไปเลยไม่เคยจับมันอีกเลย
เออ ใช่เรา ก็คือเก็บเข้ากล่องไปแล้วตอนนี้เออ
อันนี้คือเหมือนเป็นปัจจัยที่5และที่6ของเราในชีวิตของเราไปแล้วต่อจากมือถือนะ
เออถูก
น่าจะเป็น6 แล้วตัวนี้
ถูก อ่ะฮะ
กลับมาห้องที่ไรก็คือต้องเปิดดูตลอด
ใช่
อันไหนพูดซิว่าข้อดีของมันนอกจากที่พี่พูดไปตอนแรกมันมีอะไรบ้างในความรู้สึกของโอ
เอาจริงๆ ตอนเนี้ยที่เราฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยสุดนะก็คือไอ Chromecast เนี่ยที่คือการ
Chromecast
cast ทุกอย่างอ่ะใช่ขึ้นไปบนนี้คือมันสะดวกมากมันง่ายมากคือ
ภาพไปหน้าจอมือถือ ถูก
มันง่ายแบบแค่เราเปิดมือถืออะแล้วคือแบบมันแค่เชื่อม Wi-Fi เครื่องนี้ใช่ไหมกับโทรศัพท์เราเชื่อม Wi-Fi ที่คือเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันสัญญาเดียวกัน
เออมันก็จะสามารถแบบว่า cast ทุกอย่างเนี่ยขึ้นบนนี้ได้ง่ายมาก
ใช่ ง่ายมากไม่ว่าจะเนี่ยอย่าง LINE TV ปกติเราดูกันแล้วก็จะเปิดแล้วก็
ใช่
ปัดเข้าไป
ขึ้นนี้เลยอะไรเงี้ย
คือปกติต้องบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าของทีวีเครื่องนี้มันง่ายอยู่แล้ว
อืม
เนาะในเวลาเขาดูก็คือกด LINE TV แล้วก็เข้าแอป
ถ้า LINE TV แล้วก็จะอันเนี้ยมันจะง่าย
มันจะง่ายกว่าอันนี้ง่ายกว่าแต่ก็จะมีบางครั้งที่แบบแบบอย่างน้องคนนึงดูผ่านมือถือ
อ่า อ่า ใช่
อยากดูเขาก็ปัดขึ้นหน้าจอมันก็ง่ายเหมือนกัน
อ่าฮะ ใช่แอปพลิเคชันอื่นอ่ะคือที่เป็นมันจะมีรูป cast อยู่ตรงจอเวลาเป็นวิดีโอคือแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยคือมันสามารถขึ้นนี่ได้หมดเลย
จะมีคำแคช ใช่
เออ
มันสะดวกมาก
เออจริง
สะดวกแบบเฮ้ยสะดวกไปไหนวะ
อ่า
แล้วแบบสำคัญคือปรับความชัดได้ด้วยนะคือแบบโอ้โห
ถูก ใช่ แบบง่ายมากเออ
ง่ายเนี่ยคือนี่คือข้อดีที่เรามองเห็นว่าตั้งแต่ใช้มามันคือข้อดีแบบเห็นได้ชัดสุด
ใช่ถูก อืม แล้วคือต่อมาคือเรื่องความละเอียดของภาพอ่ะ
ๆ
คือปกติเราดูซีรีส์ในคอมอ่ะมันจะแบบโอเคก็ถามว่าชัดไหมมันก็ชัดแล้วในระดับหนึ่ง
เอาเงี้ยมันปรับความชัดเป็น 4K ได้แต่เวลาใช้ดูจริงมันไม่ถึงขนาดนั้นใช่
เออใช่ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ไอเนี้ย <laughs> คือแบบเห็นแบบรูขุมขนบนหน้าแบบนักแสดงอะ
เต็ม นักแสดงทุกคน
จนแบบว่า
ใช่
หุยอย่างเงี้ยหุย
เห็นหมดต้องมาพูดคุยกัน
ถูก
คือแบบเราระบบเสียงด้วยระบบเสียงคือเป็น
ใช่ ดอบี้
Dolby
อ่า
Digital คือแบบมันดีมากดีจนแบบว่าเราไม่ต้องแบบไปเสียบลำโพงอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องเสียบลำโพงอ่ะเออ
คือมันแบบเวลาเสียงออกซ้ายก็ไปซ้ายเสียงออกขวาก็ไปขวาแบบ
เออถูก
มันดีมากอ่ะ
เราใจเนี่ย
เราใจ
แล้วคือพวกเราชอบดูหนังผีนี่ตอบโจทย์สุดๆเพราะจอใหญ่เต็มตาและเสียงกระหึ่ม
จริง จริง กระหึ่มเรียกได้ว่าสะดุ้งโยกกันยกแก๊งเลย
<laughs> โอเค
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ
LINE TV ที่บอกไปมันง่ายเพราะมันกดเพียงผ่านแค่แบบรีโมทอ่ะมันก็แบบดูได้แล้วว่า
อืม ใช่ มันยังไม่มีรุ่นไหนนะที่มีเนี่ยปุ่ม LINE TV เนี่ย
ใช่อย่างตอนแรกที่ตัว
มันง่ายมาก
TCL เขาเสนอตัวนี้มาให้บอกจะส่งมาให้เราด้วยรีวิวอะเรารู้สึกเราตื่นเต้นนะ
อืม ตื่นเต้นนะเออ
เพราะว่าเราไม่เคยเจอทีวีที่มันแบบตอบโจทย์เราเรื่องทีวีเพราะปกติมันก็จะมีแบบแอปหลักๆทั่วไปใช่ไหม
เอิม ใช่ แล้วพวกเราอ่ะคือแบบทำ reaction ใช่ไหมแล้วก็ดูซีรีส์คือเราดู LINE TV บ่อยอยู่แล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งตอบโจทย์มากคือ LINE TV นั่นแหละ
ใช่แล้วคือเราเข้า LINE TV แบบบ่อยแบบบ่อยเกือบทุกวันอะ
<laughs> อืม จริงดูหลายเรื่องไง
แล้วใช่แล้วเหมือนทาง TCL กับ LINE TV เขาเห็นประโยชน์ตรงนี้ว่าพอมาทำด้วยกันแล้วอะมันก็ตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์คนดู
อืม อืม ใช่เขาว่าจริงๆเขาทำเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยกันมากกว่าแบบมานั่งแบบดูมือถืออะไรเงี้ยเออคือมันต่อ
ใช่ ถูก มันก็จะมีแบบเหตุการณ์อย่างเช่นว่าอย่างพ่อแม่ฉันดูทีวีแต่ฉันอยากดูซีรีส์ในทีวีทำยังไงดีฉันก็ต้องมานั่งดูผ่านมือถือ
อืม อืม อ่า ใช่เออ
ทีนี้ต่อไปนี้ก็สามารถดูด้วยกันได้นั่งบนโซฟากอดคอดูกัน
อ่า ใช่ ใช้เวลาด้วยกันในครอบครัวอืม
ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับผมกับสำหรับชีวิตของครอบครัวนี้
อ่า คือจริงๆฟังก์ชันอะมันมีเยอะมากกว่านี้นะทุกคน่คือมันไม่ได้มีแค่นี้นะคือมี
ใช มันมีอีกเยอะ
เยอะมากเออ
เยอะมากจริง
คือเมื่อกี้เราแบบไปอ่านคร่าวๆนะก็จะมีแบบเรื่องของการที่แบบว่าเออเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านมาสั่งงานได้แบบเปิดปิดไฟ
สั่งงานได้ใช่ไหม ปิดพัดลมก็ได้
แอร์เอยเออพัดลมหรือตั้งค่าปิดทีวีตอนไหนเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
ปิด คือมันเก๋มาก
จริง
เหมือนมันแค่เครื่องเดียวก็คือ
เออจบ <laughs> จริง
จบไม่ต้องการอะไรในชีวิตนี้ฉันอยู่ได้แค่นี้ฉันก็อยู่ได้แล้ว
สุดยอด
แต่คือเราก็พูดแบบประมาณคร่าวๆให้เห็นว่าเรื่องของการดู
อ่า
LINE TV เป็นยังไงอย่างที่เราได้ทดสอบกันไปก็ต้องบอกว่าประทับใจสุดๆไม่รวมกับกิฟนะคือกิฟก็ชอบพูดให้เราฟังบ่อยๆว่าแบบว่าฉันชอบเครื่องนี้ว่ะ
อืม ครับผม ใช่ อืม เออ
ทำไมแบบไม่มาตั้งแต่แรกวะอะไรเงี้ย
คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนที่แบบคือเราก็เพื่อนเยอะคือเพื่อนทุกคนเวลามาทุกคนก็จะแบบเปิดทีวีเปิดทีวีเลยแย่ง
เพื่อนเยอะ แย่งกันอะแย่งกัน แล้วคือแบบว่ารีโมทตัวเนี้ยใครได้ไปก่อนคือคนนั้นชนะ
เออ ชนะ
<laughs> ได้ชนะแล้วคือไม่แบ่งให้ใครเลยนะ
ถูก
อย่างที่บอกจริงมันคือมันเหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าของประจำห้องเราไปแล้วอะ
อืม ของเราตอนนี้ไปแล้ว
ไม่สามารถที่จะขาดได้เลยจริงๆนะครับผมโอเคนั่นก็คือความรู้สึกทั้งหมดที่อย่าง
<laughs> อืม ครับผม
reactor อย่างเรานะผมได้ดูอ่ะก็ต้องบอกว่ามันประทับใจมากๆ
ใช่ อืม อืม
คือสิ่งหนึ่งคืออย่างที่บอกคือมันมีราคาแค่ไม่แพงมันหมื่นกว่ามันหมื่นต้นๆอ่ะทุกคนจริง
ใช่ ทุกคน ทุกคนควรแบบควรมีติดบ้านไว้จริงๆอ่ะ
ๆใช่
จริงๆนี่แอบไปขายพ่อมาแล้วนะ
หรอพ่อไงบ้าง
<laughs> พ่อบอกว่าอืมน่าสนใจ <laughs> เพราะว่าปกเพราะปกติที่บ้านอ่ะพ่อก็ใช้ TCL อยู่แล้ว อ่าใช่
เพราะ TCL อ่ะต้องบอกว่าเป็นแบรนด์
ที่แบบมาแรงมาก
มาแรงมากยอดขายถล่มทลาย
อ่า เป็นทีวี Android ที่คนให้ความสนใจแบบว่าเยอะมากอืม
ใช่ที่สำคัญคือราคาเขาไม่ได้แพงแต่ความคุ้มค่าวัสดุที่เขาให้มามันเกินราคาที่เราแบบต้องเสียเงินซื้อไปอ่ะ
ถูก กับคุณภาพอ่ะเนาะ อืม ใช่ครับ
นี่แหละคือข้อดีของมันจริงๆ
อืม
และคือมาผนึกกำลังกับ LINE TV อีกก็ยิ่งต้องบอกว่า
อ่า สุดยอด
สุดยอดแชร์ปะมากๆเลยนะครับโอเคนี่ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวแล้วก็การพูดถึงความรู้สึกของเราตั้งแต่ใช้งานเจ้าทีวีเครื่องนี้มาตลอดเกือบๆ1 เดือนเต็มๆก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปคือประทับใจมากๆนะครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนไปลองจริงเปิดประสบการณ์ใหม่ลองเปิดใจดู
ครับ อ่า ใช่ครับ จริง อ่า
มัน
มันแบบเออมันดีจริงๆอ่ะ
อันนี้เราไม่ได้แบบอวยนะ
เออไม่ เวอร์นะเอาจริงนี่ไม่เวอร์เออ
ไม่เวอร์เราดีไม่เวอร์นะตั้งแต่เรามีอันนี้เราก็คือไม่เคยจับไอเล็กๆอีกเลย
ใช่อะไรเงี้ยโน้ตบุ๊กเหรอหึไม่โปรเจคเตอร์หึไม่ดูอันนี้
ไม่ยุ่งแล้ว ต่อนนี้เวลาใครมาก็เฮ้ยเปิดทีวีดิกินข้าวนั่งดูหนังโอ้โหฟิน
เออ สบายฟิน
ฟินจริงๆก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับผมวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ